นี่ครับวันนี้เราก็อยู่กันที่สุพรรณครับกำลังจะเข้าแพครับ ที่
เราไปกันยังไงคะ
เขื่อนกระเสียวเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับเราไปกันยังไง ตามนี้เลยครับ นี่คือวิธีการเข้าแพครับ
ไม่ใช่วิธีการแจว แต่เป็นวิธีการชักลอก
เราก็อยู่กันที่ แพภัณฑิลาครับ แพแล้วนะครับแพนี้ อากาศอย่างนี้ต้องพึ่งแอร์ก่อนครับ ถึงแล้ว ชิลมาก เดี๋ยวถ่ายข้างบนแพให้ดูนะครับว่า บรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะครับ
เอาเชือกฟาดหัว
กลับมาพบกับ porbanfishing กันนะครับก็สำหรับวันนี้ เราก็อยู่กันที่เขื่อนกระเสียวนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผมเราก็มากันที่แพภัณฑิลานะครับสองแปดเจ็ดเก้านะครับนี่นะครับชื่อแพ นี่ครับ แพภัณฑิลาสองแปดเจ็ดเก้านะครับผม ห่างเหินกันไม่นานครับ กับการตกปลา แต่ก็ เป็นช่วงหน้าฝนครับวันนี้ก็ มาครับเราไปดูกันนะครับว่า แพมีบรรยากาศยังไงบ้างนะครับก็สำหรับแพที่เราลงก็เป็นแพแอร์นะครับผมนี่ก็ ตรงด้านหน้านี้นะครับ ลานกว้างมากครับนี่ ถอยมานี้เท่ากับ ลานด้านหน้ากว้างเลยครับตีไปข้างหน้าสบายเลย มี โต๊ะ นั่งทานข้าวนะครับ ตรงนี้ก็เป็น ครัวเล็กๆมีซิงค์ล้างจานนะครับมี เตาปิ้งย่างนะครับมีเตาถ่านแล้วก็มีเตาแก๊สเล็กๆนะครับตรงนี้ที่ผ้าคลุมไว้ ตรงนี้ก็เป็น อุปกรณ์เครื่องครัวนะครับก็ ก็มีให้บ้างนะครับก็ถามว่าอาจจะไม่ได้ ครบครันมากแต่ว่าก็ถือว่าดำรงชีวิตได้ครับ อันนี้ส่วนนี้ก็เป็น ห้องน้ำครับ ก็สำหรับแพนี้นะครับก็ ลงมาก็มีแถม น้ำแข็งให้หนึ่งกระสอบนะครับแล้วก็ น้ำหนึ่งถังแล้วก็ น้ำเปล่า หนึ่งจุดห้า ลิตรหนึ่งแพ็คนะครับ ก็เป็นห้องแอร์ครับ นี่ก็เป็นห้องแอร์ อ่าเปิดเข้ามานะครับก็ ห้องก็ถือว่า ใช้ได้ครับกว้างขวางอยู่ครับก็
สเม็ดเลย
<laughs> คุณแม่บ้านคุณแม่บ้านก็กำลังจะปูที่นอนครับผมก็ ถือว่านอน นอนได้ประมาณถ้านอนแนวนี้นะครับแนวที่ผมชี้อย่างนี้นะครับผ่านนี้นะครับก็ได้ประมาณสัก ห้าคนได้ครับสบายสบาย อ่าก็ เดี๋ยวค่อยจัดกันอีกทีครับรอน้าแดนน้าแดนยังไม่มานะครับเป็นห้องแอร์สบายครับตอนนี้เราก็ต้องพักผ่อน ถือว่าเอาสบายๆหน่อยครับแล้วก็ตกปลากันไปครับผม นี่ครับ ก็เป็นส่วนของห้องนอนนะครับ ก็ สำหรับแพนี้นะครับก็ ลงได้ทั้งหมดนะครับ แปดคนนะครับผมก็ สำหรับราคาก็ สองพันห้าร้อย บาท นะครับผม ถ้าสนใจสอบถามยังไงเอ้ยสนใจยังไงก็ลองสอบถามกับทาง แพโดยตรงนะครับที่เพจแพภัณฑิลานะครับผม สองแปดเจ็ดเก้านะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวันนี้ เราจะมีผลงานกันมากน้อยแค่ไหนกันหรือเปล่าก็ ก็ตีไปสองคันกันครับ ใช้ไส้เดือนตี น้ำข้างหน้านี่ค่อนข้างจะตื้นครับลงไปนิดเดียวก็เหมือนถึงพื้นแล้ว เดี๋ยวรอนะแดน อ่า อีกหนึ่งบ้านครับ คอยผสม เหยื่อ ลำกันดูครับผม
หมดแรงไหม
หมดเราสั่งมาสิบตัวอย่างนั้นนะคง ไม่น่าจะนั่นเท่าไหร่ มาแล้วครับน้าแดน
อยู่
ผสมเหยื่อ
แต่ไอ้น้องที่อยู่ประมาณสองสามจุดก่อนหน้านี้ที่อยู่คนละโซนอะ
ไม่รู้สูตรใครบอกครับอันนี้
หมด
อันนี้สุดมั่ว
หวานก็มา
ทำแล้วทำทำไม
อืมโอ้โห
ได้เหรอ
หวานไม่ทันเลย
โอ้ยไม่ได้ถ่ายเธอขอโทษ
หมดแล้ว
อ๋อ
เหมือนกระชังเลย
ต้องเอาภาพนิ่งไหม
เนี่ยเนี่ยอันเนี้ยปลารับแขกใส่กระชังไว้หมดเลย เอาหมด
ต้องเอาภาพนิ่งไหมไม่ต้องนะ
ว่าให้เปิด แต่หนูว่ามาเปิดวันวันพฤหัสก่อนที่ถึงบิน
มาแล้วครับ
หนูก็ไปกดบัญชี
ด้านหน้าตรงนี้
เท่าไหร่วะ
ขาวเลยครับ
แปดกิกประมาณสี่ร้อยแปดสิบบาทรวมรวมแวตแล้วนะ แล้วพอครูหนูก็ถามว่าไปเปิดหรือยังบอกเพิ่งเปิดตอนเย็นหนูบอก
เริ่มมีคลื่นมาครับ
ได้มาอีกแล้วครับ
เบาที่สุด
นี่เรามาเขื่อนหรือเรามาทะเลกันครับ โอ้โห โยกกันเลยทีเดียว ไม่หยุดเลย ลมแรงมาก ด้านหน้านู้นก็โอ้โหมืดเลยครับ มายนทางซ้ายมือทางนี้เลยครับโอ้โหมืดหมดเลย โอ้โห ประมาณ ชั่วโมงกว่าๆเกือบสองชั่วโมงแล้วครับ ไม่ได้ทำอะไรเลยครับนี่ บนแพนี้ โยกมากเลยครับ ลมไม่มีเบาเลย ฝนก็ฝนไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ แต่ลมแรงมากกว่า นะครับยังมืดต่อเนื่องเลยครับ แต่ทางดูทางด้านทางนู้นนะครับ ทางไป เขาแล้วครับ ตอนแรกมืดนะครับ ตอนนี้เริ่มฟ้าเปิดบ้างแล้วครับ ก็ ต้องรอลุ้นกันต่อไปครับว่าลมจะหยุดเมื่อไหร่ เพราะว่าตีไม่ได้เลยครับ ตีเบ็ดออกไปก็ลมพัด หมดเลย เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับ มาแล้วนะแดน อืม มาแล้ว ติดข้างทั้งนั้น <laughs> แสดงว่ามาเป็นฝูง อืม โฉบเข้าข้าง เอาหมดอะเล็กใหญ่ แขกแล้วแขกเห็นไหมมันโฉบเข้าเป็นฝูง
เหมือนมันขยับไซส์ยังไงไม่รู้
มันโฉบไง
อันนี้มันขยับขึ้นหรือขยับลง
ติด
ขยับลง
ติดเหงือกหมดเลย ติดเหงือกติด ข้างตัว
มือใหญ่ไปหน่อย
โฉบเลยเป็นฝูง
เดี๋ยวต้องถ่ายให้มันตัวใหญ่เลยนะ
ไม่ได้มือมันกำ
เออ พอเราก็อ่ะ ถามแกของหนูมันเท่าไหร่วะสอง
ทีเดียวโฉบนิ่งๆเลยเข้าเอ้ยอันนี้เข้าฟ้าเอ้ยอันนี้เข้าปากเข้าปาก
ถ้าของของของเพื่อน หมายถึงว่าถ้าล
เออ โอ้โห ดึงซะ
ได้ไหม
ไอ้สร้อย
ดึงแสลง
เออดึงซะเราก็กะว่าตัวเมื่อกี้ที่ขึ้นแล้ว
แทงหลังคอ
ไปอย่างนั้น ทอดกรอบ
ไหน
โอ้ย ไม่รู้จะให้ชูให้ดูไงอ่ะคือถ้าชูก็คือหลุดอ่ะ เนี่ยมันทีเดียวแล้วมันมันอยู่ โอ้ไม่ติดนะมีแบบดันมาเหมือนจะเหมือนจะดันแต่ไม่ติด ตัวนี้ถ้ามีไซส์ขึ้นมาหน่อย ถ้ามีไซส์ขึ้นมาหน่อยอ้าวหลุด โอ้ มันหลุดข้างหน้านี้
อุตส่าห์ตั้งกล้องเรียบร้อยแล้วนะ
โอ้ สวัสดีตอนเช้านะครับเพื่อนๆทุกคน ตื่นมาก็ อากาศ ดีอยู่ครับ แดดตรงนู้นก็ยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่นะครับแต่เมื่อคืนเมื่อวานนี้มืดครึ้มไปหมดเลยครับ ก็ เงียบๆนะครับปลา ทุกแพก็ ก็ไม่ค่อยจะได้กันเท่าไหร่นะครับผมก็เงียบๆกันก็ไม่รู้สาเหตุอะไรเนื่องน้องเงือกอะไรนะ ด้วยฝนด้วยหรือเปล่าไม่รู้ครับก็ฝนก็ตกด้วยน้ำเนิมเปลี่ยนไปหมดเลย เลย ไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวกับอะไรนะครับเพราะว่าทางด้านหน้าตรงเนี้ย ตรงด้านหน้าเราตรงนี้ครับปลาขึ้น ตั้งแต่เมื่อวานนะครับแต่ก็ไม่กินเบ็ดก็เลยไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ
ใช่
ได้ไหมนะ
ติดไม้เขาเอาไม่ออก
ไม่ได้ อืม
นะแดนไปสปิวหลังแพมาครับ พอได้ครับพอได้เช้านี้ แต่ด้านหน้านี่เดี๋ยวครับเงียบเลย แดดก็มาได้สุดยอดมากอย่างร้อนเลยครับ ตุกทีเดียวแล้วก็หาย ไม่แน่ใจเลยว่าติดไม่ติดเลยลองยกขึ้น โอ้โหไฟอะไรเนี่ยไฟเล็ก ลอยมาเชียว นึกว่าจะมีไฟ ลงไปพัน เข้าไปพันเลย พันข้อแล้วก็นึกว่ามีไฟ นี่นะครับผลงานก็ตัวเล็กๆน้อยๆครับก็ ไม่ค่อยจะได้ผลงานเท่าไหร่นะครับ นิ่งๆเงียบๆก็ น่าจะปล่อยครับตัวเล็กตัวน้อยไซส์เล็กไซส์น้อยไป ไปปล่อยเอาไปแล้วกัน ปล่อยไปก็ได้นะนะอืมมันตัวเล็กตัวน้อยแต่มันก็แล้วมันยังไม่ตายด้วยไงมันก็ต้องโอเคโอเคกว่า โอเคครับทริปนี้ได้มาตกสนุกสนุกก็ปล่อยไป มีไม่กี่ตัวตัวเล็กๆให้ไปโตดีกว่า